โคมไฟถนนโซล่าเซลล์ โคมไฟ แอล อี ดี สว่างไสวมาพร้อมกับเทคโนโลยีโซล่าเซลล์ที่ทันสมัย เพื่อทำให้บริเวณกลางแจ้งในบ้านส่องสว่างได้โดยไม่ต้องปิดเปิดสวิตช์หรือกินพลังงานไฟฟ้าเลยแม้แต่นิดเดียว เนื่องด้วยแผงโซล่าเซลล์จะดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์และสังเคราะห์เป็นพลังงานไฟฟ้าได้ด้วยตัวเอง แถมยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับแสง จึงสามารถปิดตัวในตอนกลางวัน และส่องสว่างยามค่ำคืนได้โดยอัตโนมัติ เหมาะใช้กับบริเวณนอกบ้าน เช่น สวนหลังบ้าน ลานจอดรถ ประตูรั้ว หรือสถานที่กลางแจ้งอื่นๆ ชุดโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์นี้ยังประกอบไปด้วยคอโคมไฟสองแบบทั้งแบบตรงและแบบตัว S ชุดน็อตสำหรับต่อยึดกับผนังที่ตัวโคมจะมีรูเล็กๆ สามารถใช้เข็มหรือคลิปหนีบกระดาษเพื่อจิ้มสวิตช์เปิดปิดด้วยมือได้ ตัวโคมไฟทำจากวัสดุที่ได้คุณภาพแข็งแรงทนทาน สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้อย่างดีเยี่ยม ติดตั้งง่ายแถมยังรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะไม่มีมลพิษ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ทำเองได้ ไม่ต้องง้อช่าง แถมยังประหยัดค่าไฟ ช่วย save รายจ่ายของคุณลูกค้าได้อีกด้วยนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ตัวนี้มาทาง inbox หรือคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปชมตัวอย่างการติดตั้งและใช้งานกันเลยครับ